คุณเคยได้ยินกูรูทางการเงินสอนคุณไหมครับ ว่าให้คุณเนี่ยทำงานให้หนักประหยัดอดออม แบ่งเงินเพียงแค่เดือนละหลักร้อย หรือว่าหลักพันเอาไปลงทุน และอีก 30 ปีข้างหน้า คุณจะมีเงินล้านและกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านอย่างแน่นอนคำสอนนี้มันผิดตรงไหนไหมคำตอบก็คือไม่ผิดครับ แต่ถ้าผมอยากจะบอกคุณว่า แล้วกูรูเหล่านั้นล่ะเขาทำตามในสิ่งที่เขาสอนคุณหรือเปล่า เขาค่อยๆทยอย เก็บเงินออมเงินแล้วก็ไปรวยตอน 30 หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ครับ ในขณะที่กูรูทางการเงิน สอนให้คุณไปรวยตอนแก่ แต่พวกเขากลับใช้อีกวิธีหนึ่งในการสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับตัวเองนะครับ อะไรล่ะคือสิ่งที่เขาไม่ได้สอน อะไรล่ะคือสิ่งที่เขาไม่ได้บอก เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ผมได้ยินไอเดียนี้ครั้งแรกนะครับจากหนังสือที่ชื่อว่าเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีของ MJ DeMarco ที่แปลโดยสำนักพิมพ์ Leaf Flip นะครับ MJ ได้บอกเอาไว้ว่าเรากูรูสอนให้เราเนี่ยเดินช้าๆและรวยตอนแก่ แต่กูรูเหล่านั้นเนี่ยกลับใช้วิธีในการเร่งความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้อย่างรวดเร็ว กูรูทางการเงินเนี่ยจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยทบต้นนะฮะที่บอกว่าถ้าเกิดเราลงทุนวันนี้ทีละเล็กทีละน้อย ตอนแก่เนี่ยเดี๋ยวเราจะรวยเป็นเศรษฐีแน่นอน ถามว่าดีไหมคำตอบคือดีมากครับเพราะผมคิดว่าทฤษฎีนี้มันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นจริงอยู่นะครับแต่ข้อเสียของมันที่กูรูไม่ได้พูดก็คืออะไรฮะคือมันช้าขนาดไหนล่ะก็ 30 ปี 40 ปีไงเหมือนกับคุณปลูกต้นไม้ตอนคุณอายุ 20อะครับคุณจะได้กินอีกทีนึงตอนคุณอายุ 50-60 เลยเนี่ยมันนานเกินไป ซึ่งกูรูก็รู้ครับว่ามันนานเกินไปดังนั้นพวกเขาจึงใช้วิธีอื่นในการเร่งความมั่งคั่งให้กับตัวเองครับนั่นก็คือการทำธุรกิจกับผู้ติดตามของตัวเองนั่นเองครับในขณะที่กูรูสอนให้คนอื่นค่อยๆทยอยเก็บเงินออมเงินประหยัดอย่ากินกาแฟอย่ากินของฟุ่มเฟือยแต่กูรูไม่ได้เน้นการประหยัดครับเหล่ากูรูเน้นทำเงินด้วยการสร้างคอนเทนต์กินค่าโฆษณาทำคลิปวิดีโอบน YouTube เพื่อหารายได้จากยอดวิวเขียนหนังสือสร้างคอร์สสัมมนาเป็นที่ปรึกษาหรือร่วมธุรกิจกับคนอื่นแล้วส่งคนดูเนี่ยไปให้เป็นลูกค้าของคนอื่นแล้วกินค่าหัวคิวเป็นตัวกลางนะครับนี่แหละครับคือความแตกต่างระหว่างสิ่งที่กูรูสอนกับสิ่งที่กูรูทำสิ่งที่กูรูสอนคือประหยัดอดออมแต่สิ่งที่กูรูทำนั้นคือการเร่งความมั่งคั่งของตัวเองด้วยการหาเงินหลากหลายช่องทางครับและคุณ MJ DeMarco เนี่ยก็บอกเอาไว้นะครับว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนที่แบบมีรายได้ดีมีความสุขตั้งแต่วัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยมีฐานะมั่งคั่งอย่างรวดเร็วเนี่ยอย่าทำตามในสิ่งที่กูรูสอนแต่ให้ทำในสิ่งที่กูรูทำครับแทนที่เราจะนั่งทำงานประจำแบ่งเงินออกมาทีละเล็กทีละน้อยเอาเลยสิเปิดเพจสอนสร้างหลักสูตรขายของขายสินค้า ทำธุรกิจกับคนอื่นร่วมธุรกิจสร้างคอร์สสัมมนาของตัวเองนะครับและเมื่อเรามีเงินก้อนเนี่ยเวลาที่เราลงทุนเนี่ยนะครับเราจะไม่ต้องไปลงทุนแบบเดือนหนึ่ง500 1,000นะครับแต่เราอาจจะลงทุนเดือนหนึ่งหลายหลายหมื่นบาท หรือว่าหลักแสนบาทต่อเดือนเลยก็ได้นะครับเห็นไหมฮะกูรูสอนให้คุณลงทุนเดือนละ500 1,000ตัดเงินเล็กๆน้อยๆเอาไปลงทุนแต่กูรูกลับใช้วิธีที่ทำให้เขาสามารถลงทุนได้เดือนหนึ่งหลักหมื่นกูรูบอกให้คุณเริ่มต้นจากศูนย์แต่กูรูเหล่านั้นทำเงินก้อนและเริ่มต้นลงทุนจากหลักแสนหลักล้านและนี่แหละครับคือความแตกต่างระหว่างสิ่งที่กูรูสอนกับสิ่งที่กูรูทำสิ่งที่กูรูบอกและสิ่งที่กูรูไม่ได้บอกครับผมชอบคำสอนของบุรุษท่านหนึ่งมากเลยนะครับนั่นก็คือมันนี่โค้ดนะครับมันนี่โค้ดบอกว่าคนเราเนี่ยควรจะมี2แผนแผนแรกก็คือแผนการเกษียณช้า แผนการเกษียณรวยก็คือทำตามที่กูรูสอนเนี่ยแหละครับค่อยๆออมเงินไปลงทุนในแบบที่มันมีความเสี่ยงประมาณนึงแต่เน้นเติบโตได้แล้วเราก็ไปมั่งคั่งตอนแก่นะครับอันนี้เป็นแผน2เป็นแผนสำรองที่ทุกคนควรจะทำแต่แผนแรกที่ทุกคนต้องทำนะครับเพื่อชีวิตที่ดีและมีความสุขคือการเกษียณเร็วครับพยายามเน้นหาช่องว่างทางการตลาดสร้างสินค้าสร้างบริการหรือว่าขายของที่มีกำไรต่อหน่วยสูงๆนะครับอาจจะเปิดช่อง YouTube ทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญหรือว่ามีความสนใจแล้วก็กินค่าโฆษณาแล้วก็กินรายได้จากสปอนเซอร์ก็ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้ได้เนี่ยคุณก็อาจจะไม่ต้องไปลุ้นรวยตอนแก่ครับคุณก็อาจจะสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็มีรายได้ที่มากพอนะครับที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมีความสุขได้ตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวเลยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอยากมีชีวิตที่ดีอย่าทำในสิ่งที่กูรูสอนแต่ให้ทำในสิ่งที่กูรูทำครับและนี่แหละคือไอเดียจากหนังสือเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีที่ผมได้มานะครับจากคุณ MJ DeMarco ที่แปลไทยโดยสำนักพิมพ์ Leaf Lit นะครับ